สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดอาชีพไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวน้าค่อมเป็นทายาทคนดังก็มักจะถูกมองว่าใช้เส้นสายพ่อแม่รวมถึงใช้เงินพ่อแม่กันทั้งนั้นเลยล่ะครับก่อนหน้านี้นักแสดงสาวไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวของนักแสดงตลกชื่อดังน้าค่อมชวนชื่นก็โดนมองแบบนั้นเหมือนกันซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ระบายไว้ว่าทำไมถึงยังคิดว่าเรานั่งแบมือของเงินพ่อทีนี้จะอยู่ยังไงระวังลำบากนะทำไมหน้าตาหนูยังดูเด็กหรอพ่อตายละระวังเรื่องเงินกันหน่อยเงินกงสีจะหมดเอาเราคนไทยไม่ใช่คนจีนอย่าพากันผลาญเงินพ่อเฮ้ยคิดอะไรกันอยู่วันนี้เราก็จะพาไปส่องธุรกิจของสาวคนนี้กันต้องบอกเลยว่านอกจากจะเคยเป็นนักแสดงนางแบบสาวที่มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันแล้วเจ้าตัวยังมีธุรกิจร้านเพชรเจมส์รดีที่ ซี ดี ซี Crystal Design Center ด้วยล่ะครับและยังควบตำแหน่งยูทูบเบอร์สาวทำคอนเทนต์กับสามีในครอบครัวซึ่งใช้ชื่อช่องว่า Ice Bank Diary ซึ่งตอนนี้มียอดผู้ติดตาม สามแสน ผู้ใช้แล้วนอกจากนี้สาวไอซ์ยังเป็นที่ปรึกษาด้านศัลยกรรมเกาหลีด้วยเพราะเจ้าตัวเคยมีประสบการณ์บินไปทำสวยที่เกาหลีมาแล้วนั่นเองบอกเลยว่าสวยเก่งสุดๆเลยล่ะครับซึ่งแม้เจ้าตัวจะไม่ได้โพสต์อวดงานที่ทำเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าตัวจะอยู่เฉยๆแล้วใช้เงินของพ่อนะทีหลังก่อนจะพิมพ์อะไรก็ต้องหาข้อมูลกันก่อนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทายาทคนบันเทิงที่ขยันมากๆเลยล่ะครับแถมยังเป็นไอดอลของใครหลายๆคนเลยเชื่อว่าต่อให้วันนี้จะไม่มีพ่อค่อมแล้วสาวไอซ์ก็จะดูแลคนในครอบครัวได้ดีไม่แพ้กับคุณพ่อแน่นอนเลย อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวไอซ์และครอบครัวด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ